พบกับบ้านเดี่ยวพูลวิลล่า ใจกลางกรุงเทพกรีฑาพร้อมตอบโจทย์ทุกมิติของความเป็นส่วนตัว และไลฟ์สไตล์ความหรูหรา ที่รวมฟังก์ชันครบครัน และความประณีตของทุกมุมบ้านเลยครับ ยี่สิบสอง Private Residence สัมผัสที่สุดของการใช้ชีวิตระดับ Ultra Luxury ขนาดพื้นที่ใช้สอยถึง สองพันสี่สิบเจ็ด ตารางเมตร และเนื้อที่ดิน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตารางวา ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ทั้งการอยู่อาศัย การต้อนรับแขก และการใช้ชีวิตประจำวันสระว่ายน้ำระบบเกลือ Water Jet นะครับ สัมผัสความสดชื่นและสุขภาพดี ด้วยสระว่ายน้ำระบบเกลือพร้อมฟังก์ชัน Water Jet ที่เพิ่มความผ่อนคลาย ให้มีความพิเศษในทุกๆวันครับ ความสูงโปร่งอันนี้โดดเด่นจริงๆครับ ด้วยพื้นที่ Double Volume Living Area สูงถึง หก เมตรเลยครับ ให้ความรู้สึกโปร่งสบาย และหรูหราในทุกมุมมอง สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีฟิตเนสส่วนตัว ตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัว ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย Smart Control และพื้นที่ออกกำลังกายครบวงจรเลยทีเดียวครับ Wine and Bar Lounge พบกับบาร์สุดทันสมัย ด้วยคอลเลกชันไวน์และเครื่องดื่มชั้นเลิศสำหรับการพักผ่อนยามค่ำคืนครับ แล้วก็ยังมีห้องซาลอนส่วนตัวด้วยนะครับ ที่เปลี่ยนบ้านให้เป็นสปาส่วนตัว และการออกแบบที่เหนือระดับ Ultra Luxury ที่ใส่ใจทุกรายละเอียดกับ สิบสอง ห้องนอน และมีถึง สิบเจ็ด ห้องน้ำ รองรับครอบครัวใหญ่ และการต้อนรับระดับ วี วี ไอ พี สมบูรณ์แบบจริงๆครับ สี่ ห้องครัว ครัวไทย ครัวฝรั่ง และครัวสำหรับแม่บ้าน สอง ห้องแม่บ้าน พร้อมพื้นที่พักผ่อน ที่จอดรถกว้างขวาง รองรับรถยนต์ได้สูงสุด สิบหก คัน พร้อม อี วี Charger สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย และความปลอดภัย ลิฟต์ส่วนตัวเชื่อมต่อทุกชั้นอย่างสะดวกสบาย พร้อมระบบ Face Scan Access เพื่อความปลอดภัยสูงสุด ระบบ Smart Home ที่ควบคุมได้เพียงปลายนิ้ว ง่ายมากๆ ทำเลนะครับ เป็นทำเลศักยภาพในกรุงเทพกรีฑา ใกล้ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ เช่น The Mall บางกะปิ Marketplace เชื่อมต่อด้วยกับสถานศึกษา เช่น Brighton Wellington และมหาวิทยาลัย เอ แบค สามารถเดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นเองครับ สะดวกสบายมากๆ นอกจากจะมีดีไซน์ที่ดีมากๆแล้วนะครับ ก็ยังตอบโจทย์ชีวิตในทุกมิติของความหรูหราระดับ Ultra Luxury เป็นส่วนตัวมากๆเลยทีเดียวครับ น่าสนใจใช่ไหมครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Contact ด้านข้างนี้นะครับ เพื่อให้เราได้ดูแลคุณทุกขั้นตอนกับบ้านที่ใช่สำหรับคุณ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ดีๆ จาก Winner Property ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ